โค้ดลับต่อไป สมาธิ อ่าพิมพ์คำว่าสมาธิ ใครพิมพ์ได้ก่อน ได้เล่นก่อนนะใครพิมพ์คำว่าสมาธิอ่าโยมแป้งนะโยมแป้งได้ก่อนโอเค อ่าโยมแป้งระบุตัวเลขมาเลยให้สับเท่าไหร่ สิบสี่นะโอเคโยมแป้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เอ โยมแป้งได้ ระวังใจ การ์ดใบนี้นะชื่อว่าระวังใจเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง โลกเราอยู่ยากขึ้นทุกที ถึงอยู่ยากก็อยู่ได้ถ้าอยู่เป็น สารติเทวะปราชญ์ชาวอินเดียกล่าวถึงสองทางเลือกในการดำเนินชีวิตบนโลกที่มีหนามแหลมคม หนึ่ง คือหาหนังนุ่มผืนใหญ่มาหุ้มโลกหรือ สอง หาหนังนุ่มขนาดพอดีสองฝ่าเท้ามาหุ้มเท้าทั้งสองไว้ให้เรียบร้อย ถึงเปลี่ยนโลกไม่ได้แค่รู้จักรักษากายรักษาใจให้ดีเราก็สามารถอยู่กับโลกได้อย่างปลอดภัยแล้ว ความหมายของการ์ดใบนี้ก็คือ เขาพูดถึงว่าโลกของเราเนี่ย บางทีมันก็เจอปัญหามากมายมันอาจจะรู้สึกว่าอยู่ยาก ซึ่งสารติเทวะปราชญ์ท่านหนึ่งท่านให้วิธีการสองวิธีด้วยกันก็คือหนึ่ง เอาหนังนุ่มมาหุ้มโลกเอาไว้ถ้ามันโลกนี้มันเต็มไปด้วยหนามนะก็คือวิธีก็คือเอาหนังนุ่มมาหุ้มทั้งโลกกับวิธีที่สองคือหุ้มเฉพาะเท้าของเรา ซึ่งวิธีที่ถูกต้องก็คือการที่เราหุ้มแค่เท้าของเรา เราก็จะสามารถอยู่บนโลกนี้ได้ อย่างที่ไม่เป็นทุกข์ โยมแป้งบอกว่าใช่ค่ะตอนนี้รู้สึกแบบนี้เลย อืม เป็นกำลังใจให้